ถ้านอกใจดุกดุยต่ำเพื่อดิ
ยิง
เจ้าบ่าวยูเทิร์นแล้ว
อุ้ยมากเลย
เขารำมาเขากำลังรำมาเดี๋ยวเรารำด้วยไหม
ตื่นเต้นมากเลย ราม
ตอนนี้เจ้าบ่าวกำลังจะถึงแล้วนะคะทุกคน
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะเจ๊ตื่นเต้นไหม
ไม่ไม่ได้ตื่นเต้นที่เจอเจ้าบ่าวนะตื่นเต้นที่จะได้เจอเพื่อนเจ้าบ่าว
สุดยอด
แต่งตัวตั้งแต่กี่โมงคะวันนี้
อุ้ยตีสี่ไม่ได้นอนทีเจ๊
ไม่ ค่ะ
จ้า
ขันมากมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตึงตึง
เอา
ขันมากมาแล้ว
ตอนนี้ดุกดุยไม่รู้ตื่นเต้นไหมแต่พวกเราคือตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้น ตื่นเต้นที่สุด
มายัง ตอนนี้รถสิบล้อมาก่อนนะครับ
เมื่อคืนเราเล่นคอนเสิร์ตกันที่ไหนนะ
ชุมพร
เล่นชุมพรเสร็จตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเราอาบน้ำกันหรือยัง
อาบน้ำเลยค่ะ
อาบน้ำแล้วเจ๊
อ๋อไม่อาบแล้ว
แต่ยังไม่ได้นอนเลย
แต่ตอนนี้น้องลิลลี่เฝ้าดุกดุยอยู่
ไอ้แป้ง กับพี่กัน
นะคะเดี๋ยวเวลาเจ้าบ่าวมาเราจะให้เจ้าบ่าวทำอะไรบ้างปูนี่
วิดพื้น ปีปีปี
ได้เหรอ
ได้
ไหนเอาลองซ้อมไหม
สามสี่
ปูนี่อีปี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 แซ่บเลย
ซ้อมโซมไงโซม
นี่เพลงไม่มาที่พวกเราดูตื่นเต้นนะ
ต้องให้พี่นี่เปิดเจ้
แล้วพี่เน่เลยกี่นำเจ้าบ่าวมา
โอ้
วันนี้พี่กับพี่เน่ไม่ได้เป็นอะไรกันเพราะว่าเขาอยู่ฝั่งเจ้าบ่าวเราอยู่ฝั่งเจ้าสาว
อ๋อฟังเจ้า เพื่อนเศร้าช่วยมาทุกคนเลยอันนู้นเพื่อนเจ้าบ่าวใช่ไหม
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่โสด
โอ้ยโสดทุกคน ลูกข้างบนลูก
นัวนัว
มันมันเจ้มันกับตัวเจ้
ไม่จ่ายไม่จ่ายไม่รู้ก็จ่าย
ไม่
นั่นแหละรถแดงๆทุกคน
มันไม่อ่ะนั่นไงเราพี่นี่
ต้องค่อยๆย่องมาเร็วมาเร็ว อ้าว อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว นี่คือ
ไม่พลาดได้ไงไง
รู้ไหมว่าเขากำลังจะเอาสิ่งที่ดีที่สุดในวงเราไป เขากำลังจะเอาแดนเซอร์เอลดีของเราไปคู่ชีวิตแล้ว รู้ไหมว่าดุกดุยเต้นแต่ละงานทำให้เบาๆหน้าเวทีใจสั่นขนาดไหน อยู่ดีๆมาเอาแดนเซอร์เราไปได้ยังไงวะ ว่าเราอยากได้ยินคำว่าอะไรดีนะ
รักดุกดุย
คำว่ารักดุกดุยสามครั้งดังๆให้ดุยได้ยินเลย
สามครั้ง เผ็ดเผ็ดพอก่อนว่าพอก่อนสามสี่
เอ้ยไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเอ้ยจับเอาก่อเองเร็ว
สามครั้งสามครั้ง
รักมาแค่ไหนรักมาแค่ไหน
เบาแล้วเบาแล้วเสียงเบา
เอ้ย ถ้านอกใจดุกดุยต่ำเพื่อดิ
ยิง
โอเคโอเคมามามา
สองมาค่ะสองมาค่ะ
โอ้
รับซอง
นี่ไม่ไหวเราก็รับส่งก็เต้น
ตรงเอาหลังไอ้
เพราะฉะนั้นคนยืนก็ต้องเต้นด้วย เร็ว
ขอให้พี่ดุยกับพี่นุ่นรักกันนานๆนะ แล้วก็พี่นุ่นนั้นต้องยอมพี่ดุยมากๆถ้าพี่ดุยเอาแต่ใจก็ พี่ดุยก็เหมือน พี่เราน้องคนหนึ่งน้องไม่ใช่ยายบ่มีก็เดียว
ขอให้พี่โบมีความสุขมากนะครับผม ลูกเยอะๆ หลานเต็มเมือง
ครับผมก็ขอให้พี่โบมีความสุขมากๆนะครับในการใช้ชีวิตหลังจากนี้นะครับผมขอให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะครับผม
ครับผมวันนี้ก็มาอวยพรให้พี่โบนะครับผมก็ขอให้พี่โบมีความสุขมากๆนะครับผมมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะครับผมก็ขอให้รักกันนานๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ขอให้พี่โบนะคะ แล้วก็พี่นนท์มีความสุขมากๆ ก็ขอให้รักพี่โบพี่นนท์ยาวๆ
ใช่แล้วก็มีน้องให้พวกเราไวๆนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ใกล้เวลาคอนเสิร์ตแล้วนะคะ อันนี้ก็มารอบที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เจ้าสาวกับเจ้าบ่าวของเราสวยมากเลยนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ดุยกับพี่ชานนท์นะคะ มีความสุขมากๆนะคะรักกันถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ วันนี้ หนูตื่นเต้นแทนเลยค่ะพูดมาเบาเอาเบาอวยพรให้พี่ดุยก่อน
ก็ขอให้เจ้าสาว มีความสุขมากๆ แล้วก็มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเลย
ทีมฟุตบอลเลย
เออเป็นทีมฟุตบอลเลย ก็ดีใจกับพี่ดุ๋ยด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่ดุ๋ยนะคะ ก็ขอให้พี่ดุ๋ยเนี่ยมีความสุขมากๆ แล้วก็รักกันนานๆนะคะ
ค่ะขอให้พี่ดุ๋ยกับพี่ชานนท์นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ใช้ชีวิตคู่กันให้ราบรื่นนะ แล้วก็มีลาได้อุ้มไวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น้องลิลลี่นะคะก็ขออวยพรให้พี่ดุยนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็ อย่ารบกับพี่นนท์แรงนะพี่นนท์ก็ได้พี่ดุยไปแล้วก็รักษาให้ดีรักษาให้เท่าที่เรารักพี่ดุยแล้วก็ คือพี่ดุยอยู่กับพวกเรามาหลายปีมากๆอยู่มาสิบกว่าปีแล้วก็ดูแลพี่เล่าของเนยดีๆนะพี่นนท์
ค่ะก็วันนี้ดีใจมากนะคะ ดีใจมากเลยเพราะว่าเนียนเราก้อยมานานแล้ว วันนี้มีความสุขมาก แล้วก็ไว้พอให้น้องดุยครับน้องนุ่นก้องแม่มีความสุขแล้วก็อยู่กันนานๆนะทำอะไรก็คิดให้มากๆมีอะไรก็ให้อภัยกันอยู่กันนานๆ
ครับผมก็ขอให้พี่โบนะครับ กับพี่นนท์นะครับผมรักกันนานๆนะครับผมมีความสุขนะครับผม คิดลูกให้ได้ลูกคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับผม อย่าทะเลาะกันบ่อยนะครับ ก็ให้พี่นนท์นะครับยอมพี่โบมากๆนะครับผม เป็นกำลังใจให้การใช้ชีวิตคู่ครับ
ครับก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ครับต้องก็อวยพรให้คู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับมีความสุขมากๆนะครับพี่ดุกดุยนะครับรักพี่ดุกดุยเหมือนเดิมนะครับผมขอบคุณครับ นี่ครับผม
ก็แกงอร่อยมาก <laughs> ไม่ใช่ครับก็จะบอกว่าขอให้พี่โบแล้วก็พี่รัชชานนท์นะครับรัชชานนท์หรือเปล่า
ชานนท์ชานนท์
พี่ชานนท์นะครับมีความสุขแล้วก็โค้งคู่กันไปถือไม้เท้ายอดทองตะวันก็เพชรนะครับผม
ครับผมนะครับก็ขอให้พี่โบนะครับกับแฟนนะครับก็รักกันนานๆนะมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะ ขอให้รักกันนะไม่มีจนถึงวันแก่เฒ่านะเป็นตายายนะครับ ครับไม่มีอะไรมากผมน้องบีมครับมีอะไรจะพูดกับ อดีตคู่จิ้นไหม
ก็พี่แสบพูดไปหมดแล้วนะครับไม่มีอะไรให้ผมพูดเลยครับ
ไอ้น้องมุกครับ
เหมือนกันครับพี่แสบพูดหมดแล้วครับ
โอเคผมไปครับ
ครับผมวันนี้ก็ผมก็อยู่กันที่งานแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างโฟนวันนี้งานสวย
งานสวยมากครับผมทุกคนก็วันหนึ่งก็อยากมีงานแต่ง
ใช่ครับ
ตลก
อวยพรอวยพรให้พี่ดุ๊กดุ๋ยหน่อย
ครับเอาครับผมก็อวยพรนะก็ขอให้พี่ดุ๊กดุ๋ยกับพี่ชานนท์นะครับรักกันนานๆนะครับผมจนแก่เฒ่าเป็นตายายเลยเด้อนะครับผมแล้วก็มีลูกมีหลานนะครับผมเยอะๆนะครับผมมาให้พวกผมได้เล่นกันนะครับผมแล้วโฟนล่ะ
ครับก็ ถ้า ถ้า ผมตกใจเสียงเพลงครับตอนนี้ โอเคก็รักกันนานๆนะครับพี่ดุ๊กดุ๋ยเป็นคนที่น่ารักนะครับอยู่กับแฟนก็ต้องมีความสุข
ใช่ครับผม
มากแน่ๆนะครับผมผมว่า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมยินดีด้วยนะครับกับพี่ดุ๊กดุ๋ยนะครับหรือว่าพี่โบนะครับผมนะฮะ ขอให้มีความสุขมากๆครับ มีความสุขมากๆอยู่ด้วยกันกับคู่รักตลอดไปอยู่ด้วยกันนานๆนะครับผมยังไงเขาเรียกว่าเป็นคู่รักแห่งปีที่คนคนอื่นอิจฉาเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะ ขอให้มีความสุขมากๆครับ อยู่เป็นร่มโพร่มร่มไทรของลูกหลานนะครับผมมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะครับผมนะฮะขอบคุณครับ
วันนี้ก็อวยพรให้กับดุ๊กดุ๋ยนะครับผมถึงผมจะเสียใจแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมให้ เขาดูแลเธอแล้วก็ให้เล่าดูแลเรานะครับผม
ของปีก็ไม่ต้องเร่งได้มากเพราะว่ารู้ๆอยู่แล้วว่ารักดุ๊กดุ๋ยมากนะคะวันนี้ก็ทำให้น้องแบบเต็มที่มากๆแล้วก็หวังว่าน้องก็จะชอบ ในงานแต่งงานวันนี้นะคะแล้วก็ให้น้องทั้งคู่มีความสุขค่ะดุยไม่ได้ให้ไปไหนดุยอยู่กับพวกเรานี่แหละก็ไปไปมาๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจน้องตลอดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวก็จะเอาดุ๊กดุ๋ยกลับมาถ่ายคลิปโน่นนี่นั่นอยู่เหมือนเดิมนะคะทุกคนอย่าลืมคิดถึงดุ๊กดุ๋ยกันด้วยนะแล้วก็ขอให้น้องทั้งคู่รักกันนานๆนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ก็ ขอบคุณทุกๆคน
ที่เข้ามา ที่ ที่มาแสดงความยินดีในงานแต่งงานของเรานะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคน ที่มาถ่ายรูปรับประทานอาหารกันนะคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นใจบอกบอกไม่ถูกเลย
จำได้ไม่ถูกเลย
ดีใจมาก
จากนี้นะครับผมจะได้เจอ
เป็นอะไรที่แบบ สุดยอดเลย